สวัสดีจากพระราม4ข้าวห่อใบบัวในกรุงเทพหาทานยากครับ แต่ที่นี่มีครับ ริมถนนพระราม4ข้าวห่อใบบัวลุงชู เปิดมานานกว่า 30 ปีครับ อันนี้คือเมนูทางร้านนะครับ ข้าวห่อใบบัว บ๊ะจ่าง ซาลาเปา ขนมจีบ และก๋วยเตี๋ยวหลอด ที่ร้านมีโต๊ะนั่งทานแค่โต๊ะเดียวนะครับ เมนูที่สั่งมาวันนี้คือข้าวห่อใบบัวก๋วยเตี๋ยวหลอด อันนี้เป็นลุงชูสมัยก่อน ร้านข้าวห่อใบบัวลุงชูตั้งอยู่ริมถนนพระราม 4 เลยร้านเซียก๋วยเตี๋ยวเป็ดมา 30 เมตร อยู่ตรงทางโค้ง ตรงข้ามซอยโชคดี ไม่มีที่จอดรถนะครับ